ในบอล ให้บอลเดฟเลย
เอาไปบอลไปไหนวะ กูไม่เห็น
อยู่นี่
<laughs>
เกือบทำถูกแล้วอะเมื่อกี้ถ้าเกิดผมหันเร็วกว่านี้นิดนึงอะ
ไม่ทัน
work เลย work เลยเมื่อกี้ถ้าเกิดทำได้ work เลย
น้องข้าวอ่ะ <laughs> ไปโกฝั่งโน้นทำ
โอเค
อะไรเชี่ยๆขึ้นมาเนี่ยโดน
โอ้ มันโง่เฮ้ย ไอ้บ้านมึงเป็นแบบว่า มึงเป็น dev บ้านไหนวะไอ้มึงสภาพมึงแบบโคตรเล่นไม่เป็นอะ
<laughs> อาจจะเป็นอย่างอื่นก็ได้ใครจะไปรู้
Alright เดฟ พอปะ
ใช่
วิ่ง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  เอ้ยส่งแบบไกล เฮ้ยเดี๋ยวอ่ะ
เกือบได้ฮะ
เกือบแล้วเกือบแล้ว โอ้ โอ้ โอ้มานี่ โอ้ แบบ
พัดดิ้งบอมบี้
กูเริ่มโกรธแล้วนะ
ไปยังอ้าว
โอ้ ไอเชี่ย ผมไม่อยากเตะโค้งอะแต่เตะโค้งยากเกิน แต่โค้งยากเกินไปป่ะ
จินยากอยู่
มันเตะโค้งยากเกินไปป่ะ เอา
<laughs>
โอ้โหนี่คือหยาบกันมากเลย อันนี้คือมึงหยาบมากมึงหยาบมาก
ไม่เท่าไหร่ แค่ไม่ค่อยชอบที่หน้าโปรไฟล์มันเท่าไหร่วะ
เว้ยแต่เราต้องทำให้ผู้พัฒนาเขาภูมิใจนะเว้ยพี่เราต้องทำให้ผู้พัฒนาเขาภูมิใจ
อย่าไปพิมพ์อะไรเลื้อนๆเข้าแล้วกันนะ ของข้าววะ
ไปแบกซะ
เออไอ้เหี้ย กูเพิ่งเดินมานี่แหละ
ไปแล้ววู้ฮู้ โอ้โหอยู่อีกฝั่งนึงหมดเลยอ่ะ
ฮัลโหล ทำอะไรจ๊ะ
อ้าวสวัสดีพี่
<laughs>
โย่โอ้ย ว้าย ส่งไม่ดีนะพี่แบบเนี้ย
ข้าวไอ้ข้าว
แบบนี้มันส่งมันใกล้เกินไปไว้พี่อ้าว
<laughs> เออเอา ข้าวกูโดนแล้ว
ส่งกันไป ส่งกันไปส่งกันมาเว้ยส่งกันไปส่งกันมา ทางนี้เราเข้า
แม่ง
รับ ถอยมาและยังไง มันจะเตะกันสักทีไหมเนี่ย เอ้ย ไม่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 สนเลยไม่สนเลย
ถ้ามีแล้วก็รูปคอนเฉยๆก็โอเคอยู่แต่มีรูปเครื่องหมายถูกด้านหลังด้วยมัน ยิ่งกว่าโอเคอีก
คือ ก็คืออะไรนะคือที่บอกว่ามี
เป็นการ ยืนยันจาก Roblox แล้วอะไรประมาณนั้นนะ
อ๋อว่าแบบว่าเป็น dev ใช่ไหม
ก็เป็นคนที่แบบ ระดับหนึ่งอะ
อ๋อ เอ้ยให้มาดิ
นี่แหละข้าวกูดีมากทำอะไรไม่รู้เหมือนกัน อ่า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 เออเออ
เอ้ยไม่
เออเออข้าวอย่าลีลาข้าวอย่าลีลา
ข้าวไหนวะเนี่ย
นั่น
ข้าวไหนวะ
โดนเลย นอนข้าวจากโครงการสตาร์เร็วไง
อ๋อ
ยังอยู่ในตู้อยู่เลยตอนเนี้ย
I give you one dev มาหาฉัน come to me come to me
เดฟอยู่ฝั่งทางนี้ไม่ใช่เหรอวะ
ใช่ไงเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้
<laughs>
เป็นของฟรีอะของฟรี พอดีเป็นคนจิตใจดีเกินต้านนะ
แม่งเอ้ย
เออ พัด พัด โอ้ โอ้ alright เอ่ออะ อ่าให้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  เออให้ให้ให้ bro give that team เออ อ้าว
ข้าวกูหน้าทิ่มเนี่ย
อ้าวสวัสดีพี่โต
พอดี นี่หน้ากูทิ่มเหมือนกัน ไอ้สัส เหยียบแมลงไส้แตกกับเรา
อ่ะอย่ามาแรงไส้แตก
เลือดสีชมพู
อ้าวไม่นะ พี่ผมขอคืนได้ไหมครับ
<laughs>
ผมขอคืนได้ไหมครับ
เมื่อกี้ทำไมออยเตะลูกไปทางนู้นใช่ไหมออยเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
งงเลย
อุ๊บ
ดีมากน้องข้าว
อ่า
เดี๋ยวโฮงไก
ไหวไปแล้วไม่หรอกน้องข้าวพี่
ไม่รู้กูไม่ได้ชอบแค่แตะใครก็ตาย
อ้าว เฮ้ย
เฮ้ยกูกดอะไรวะ
ชีโต้
กดผิดเลขอะ โดนเลย
ใส่เยอะเยอะเกียร์เดียว
ทำไมบอลมาอยู่กลางงั้นนะ100%นะ
ใช่มัน ถ้านากิก็เปลี่ยนใหม่แล้วด้วยมันก็คือแบบ perfect ถ้านากิกับถ้าชิโร่อันใหม่ก็คือมันจะเป็นการล็อกแล้วก็คือแบบเข้าแน่นอนอ่ะ มาดิ
มาทางเดียวกูด้วย
คลิก โอ้
เฮ้ยไอ้สัสกดผิด
โอ <laughs> ถ้าเกิดมันอยู่ใกล้ขนาดนั้นอ่ะพี่มันไม่ค่อยได้เท่าไหร่
กดผิดเลขไอ้ฟ้า
ให้
ไปกดเลขสองเคาน์เตอร์ใส่โกแบบกูจะบ้า
I try give you bro I try give you bro ส่งให้เขาไว้ส่งให้เขาเตะไป
กูหาเลขกูยังหาเลขไม่เจอเลยเฮีย ไอ้ข้าวในชีวิตจริงไม่งคงหัวร้อนประสาทเสียไปเลย
ขนาดนั้นเลยพี่ชาย เอ เอ เอ็นเอ็นอ่ะให้ ไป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 
พี่เฮีย
そんなお前らに都合のいい
แบบ ล้างมือก่อนแต่หน้ากู
俺の人生
<laughs> อะไร โอ้ย โอ้ย ฉันอะ คือฉัน
คือไอ้โป๊
<laughs> ไอ้โผฉันอะคืออีโกอีฟ ผู้พัฒนาเกมยังไงล่ะ
โลเลโลเลโลเล ไม่แต่เองชัวร์ฮะ อ๋อ เฉยฮะผู้พนากูนอนรอ
มึงใช่ผู้พัฒนาจริงไหมเนี่ย
มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะใช่แต่ก็อาจจะไม่ในเวลาเดียวกัน
ดูเด็มึงดูการเตะเลยมึงดูวิธีการเล่นเด็ฮะ
<laughs> งงงง
เชี่ยวะ
งงกูก็งงเหมือนกันเมื่อกี้ รู้หมดไอ้สัตว์รู้หมดเนี่ย เผื่ออาจจะเป็นคนทำตัวนี้ด้วยซ้ำอะ แต่เขาน่าจะแยก
บีรับ
โอเค นั่น
พุดดิ้ง
お前だった。
Did you use นี่นายใช้สคริปต์เหรอ
เฉย
พุดดิ้ง นี่นายใช้สคริปต์เหรอ โอเคโอเค เขาบอกว่าอยากเห็นไหมล่ะได้โอเค
<laughs> เข้าทีมเดิมเลย
<laughs> สองวีสามอ่ะไม่แฟร์เลยอ่ะ
แต่ไม่อยู่เรื่องล็อบบี้ทั้งสองคนเฮียกลัวเฮีย
อ้าว โย่ That was yo so
What โอเคอันนี้
迷えば破れる。
ว่าอันนี้ชัวร์ละ ของจริง
そう言ったであろう。
นี่แหละได้ เฮียอะไร
Holy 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 เอาเดี๋ยว
บอกให้พี่แกทำสิ่งที่แบบ
เอาเดี๋ยว
ความแรงนั่นมันเฮียอะไร
What? Pudding
นั่น
Can you tell me
กูมีคอนเทนต์ลงช่องกูแล้วไอ้เหี้ย
about
อุ้ยเหี้ย
คุณช่วยบอกเรื่อง skill ทั้งหมดได้ไหมอ่ะ
ไม่ คำตอบคือไม่
อ้าว แต่ผมยังไม่เห็นเขาพิมพ์เลยนะ
เดฟไม่น่าจะบอกอะไรง่ายขนาดนั้นหรอก แค่เขาอาจจะบอกแค่ว่าแค่มันเร็วขึ้น นั่น
โย่
เหี้ยอะไร
I never see
โอ้โห
that in game right now ฉันจำได้นะว่าฉันไม่เคยเห็นน่ะ
มันจะเห็นได้ไง
ไม่
ถ้ามันเห็นมันใช้กันเต็มเลย
ฉันจำได้นะฉันไม่เคย see ฉันไม่เคยเห็นไอ see โย Pudding Can you do the longest คุณทำแบบยาวที่สุดเลยได้ไหมอ่ะ
บอกให้เขาใช้ cutscene ที่มันที่สุดดิ
พี่กระพิมพ์ให้หน่อย โอ้โห โอ้โห โอ้โห
เพลงที่เตะเข้าโก
What about cut screen?
Cutscene cutscene cutscene
What about cut screen?
อู้
เอ้ยเดี๋ยวนะ ฉันขอท้าให้คุณ1v1 แล้วพวกเราไม่สิ ฉันขอท้าให้พวกให้ Dev เล่นคนเดียวแล้วพวกเราจะลุม Dev จะไหวไหมวะ
Well, Pudding will you read agreed มันแปลว่ามันพิมพ์ไงนะพี่ agreed อ่ะ
ไม่รู้ฮะไม่ได้ใช้คำนี้บ่อยเลย
อ้าวอ๋อลงเข้าไปในแมปแล้ว โอ้โหมึงเลื่อนเป็น goalkeeper ด้วย
นั่น โอ้ โอ้ นี่ไงครับซีนที่ตามหา โอ้โห
ยังไม่ได้เห็นเขาซีเลย
あなたは何も理解できぬように。
นี่แหละครับซีน
ไม่ผมไม่เห็น ผมเป็น
What
goalkeeper ผมไม่เห็น cutscene โอ้
ไม่เป็นไรไปดูย้อนหลังทางไหนอยู่นะ
โอเคสวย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 
โอ้เหี้ยอะไรนะ คอนเทนต์กูเยอะจัดเลย
Power shot Power shot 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 อ้าวพี่โต เราอยู่ด้วยกันไม่ใช่เหรอเนี่ย
เออเนาะลืมขอโทษ ยังแม่งเอาไม่เชีย
ไปแล้วจ้า อย่ามาหยามคนมันมากนะ เอ้า อะไรอ่ะ
แป้ง
ชิมึงเต้นเหรอมึงเต้นเดี๋ยวสัตว์มึงเจอกูแน่อีเด็กเหี้ย
เย็นเย็นดี มึงหัวร้อนตัวที่มึงเจอของที่ดีกว่าเนี่ยนะเอาเถอะ
เอาว่ะพี่ เจอมุกเล่นมุกเล่นมุกอันนี้มุกอันนี้มุกพี่ชายอันนี้มุกอันนี้มุกแค่มุก
โอเค ไม่ว่ากัน แล้วทำไม มันอ๋อมอย่างนี้นี่เอง เรียบร้อยแล้วหมดเห็นของดีละ
ฮะคืออะไรอ่ะเขาไปแล้วเหรอ
ออกไปแล้ว อืม
โถ่เอ้ย
แค่นี้ก็คุ้มแล้วนะ cutscene ที่บางทีเราอาจจะไม่ได้เห็นก็ได้นะ
ใช่ไงมันเผลออาจจะมาข้างหน้าก็ได้ใครจะไปรู้ ไอ้เชี่ยมึงเล่นอย่างนี้เลยเหรอไอ้เด็กเชี่ยได้กูเล่นอย่างนี้เหมือนกัน มึงจะเจอพลังมามึงจะเจอพลังงานกู กูจะเจอพลังงานกูไอ้สัส อ้าวรออยู่
เฉย <laughs> เอาไป
กูรับทันโว้ย
ส่งมาถ้าเป็นไปได้นะ
อะ โทษทีเผลอหลุดมือ
โห ไม่เป็นไร
อันนี้หลุดมือ อันนี้หลุดมือ อันนี้มันหลุดมือเอง อันนี้มันจะหลุดมือตามธรรมชาติเอง
ไม่ได้ว่า
โอ้ย
โอเคหยุดอัดคลิปแล้วตัดต่อซะ